สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้ว ชล channel มาเอาเลขเด็ดเด้อจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกัน ว่าสิออกตัวใด มันสิออกแบบว่าเลขที่ข่อยได้มาบ่พี่น้องจ๋า แปลว่าถ้าออกตรงกันนี่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าเตรียมตัวรวยได้ เพราะสองงวดที่ผ่านมาน่ะ มันตรงกับเลขของที่ข่อยได้มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ เลขตาไคนี่บ่น่าพลาดจ้ะพี่น้อง เนี่ย เรามาลุ้นกัน อันนี้เห็นแล้วพี่น้อง เลข 6 เลข 6 เลข 6 6 หยังน้อ 6 หยังน้อ พี่น้องซอยกันลุ้น ซอยกันลุ้นเด้อ 6 อีหยังน้อ 666 อันนี้เลขตาไคเด้อค่ะพี่น้อง อันธูปนี่มาจากประจวบคีรีขันธ์ค่ะพี่น้อง ของแท้มาจากประจวบคีรีขันธ์ <laughs> แต่นครศรีธรรมราชยังบ่ได้ไปค่ะพี่น้อง มันถูกรางวัลที่ 1 สิได้ไปดอก <laughs> โอ้ คงอีกโดน <laughs> มาลุ้นกัน มาลุ้นกันพี่น้อง จั่งใดก็พี่น้องก็พากันไปจัดเด้อ คันออกตัวใดก็ได้ ถืกบ่ถืกก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ <laughs> แต่บ่พลาดค่ะพี่น้อง มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โอ้ย บ่ได้กลับหัวพี่น้อง คว่ำโทรศัพท์เอาเด้อพี่น้อง <laughs> 6 พี่น้อง 6 6 6 มาแล้ว 6 มาแล้ว 6 มาแล้ว 6 อีหยังน้อ 6 อีหยังน้อบัดนี้น้อ 6 อะไร 6 อะไร บ่แม่นตรงกับเลขผู้ข้าบ่น้อบัดนี้น้อ ว้าย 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 ถ้าแม่นตรงกับเลขผู้ข้าน่ะพี่น้องเอ้ย เจ้าจัดหนักๆ ไปเลยเด้อ โอ้โหย ให้ตรงกันกับเลขข่อยแหน่แม่ สิจัดมันตัวละ 2,000 เลย โอ้ my god my god 1 มาแล้วพี่ 1 1 มาแล้วพี่น้อง 1 มาแล้ว 1 มาแล้ว 1 มาแล้ว 12 12 แน่แม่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  โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข่อยได้เลข 12 มาพี่น้อง ออกเป็น 12 แน่แม่ พี่น้อง ได้เฮแท้ๆ หมู่เจ้าจัดหนักไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ 12 12 12 12 โกไข่จ๋า คันให้ออกตัวนี้นั่นน่ะ ให้ออกขึ้นมาคือของข้าน้อยเด้อ เพียง ตัวใดน้อบัดนี้พี่น้อง มาลุ้นซอยกัน มาลุ้นซอยกัน ของแท้เด้อพี่น้อง ของแท้ อยู่ตาไค 61 61 61 อะไรพี่น้อง 61 61 เป็นเลขในดวงใจข่อยเนี่ยนะ ข่อยสิตัดโตละ 2,000 เลยพี่น้องเอ้ย ฮู้เบิ่งสิออกบ่ออก โอ้ย โห พี่น้อง คันออกเลขในดวงใจของข่อยนี่ 12 นี่ หมู่เจ้าจัดหนักๆ ไปเลยเด้อ บ่มีหยังคำสิเว้าเนาะ ตัวใดน้อ ตัวใดน้อ ลุ้น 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 พี่น้อง ลุ้น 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 มาเบิ่งซอยกัน มาเบิ่งซอยกัน อย่าบอกเด้อว่าเป็น 2 โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็น 2 นี่พวกเจ้าจัดเลยเด้อ หมู่เจ้ารวยเลยล่ะ โอ้ย เนาะ เห็นแต่หัว เลขหยังน้อนี่เนาะ ลุ้นซอยกันพี่น้อง ลุ้นซอยกัน ถ้าเป็น 2 นี่ โอ้โห ข่อยนี่เหนือมนุษย์เลยเด้ข่อยนี่ งวดนี้งวดที่ 3 พี่น้อง แต่ก็ถืกมาทุกงวดอะจ้ะ แต่ว่าจุดธูปตาไคนี่ งวดนี้งวดที่ 3 เอ้ย งวดที่ 4 เออ งวดที่ 4 นั่นออกน้อยไปแล้ว 149 ตรงๆ เลย อันนี้งวดที่ 4 พี่น้อง นี่เดี๋ยวก็ออกอีกพี่น้อง เดี๋ยวก็ออกนี่ล่ะ หวยไทยนี่ล่ะ ออกแท้ๆ หมู่เจ้าพากันรวยได้เด้อ ถ้ามันออกตัวที่ข่อยคิดนะพี่น้อง เจ้าจัดไปคักๆ เลย ห่วย คือนานแท้ล่ะ เลขใดวะ 2 แน่แม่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  เห็นหัวแล้วพี่น้อง เห็นหัวแล้ว หัวมาแล้ว หัวมาแล้ว อุ้ย เป็นตัวข่อยคิดไว้แน่นะพี่น้องเอ้ย จัดตัวละ 2,000 เลยพี่น้อง ไอ้มันบ่ออกให้มันฮู้ไป มีสองอย่าง ออกกับบ่ออก คันออกกันน่ะ เตรียมรถแห่ คันบ่ออกน่ะ เอิ้นรถปอเต็กตึงมาฮับข่อยได้เลย <laughs> หัวมาแล้วพี่น้อง เฮ้ย บ่แม่น 2 ซะบ่พี่น้องจ๋า พี่น้อง คันมัน 2 นะพี่น้อง เจ้าจัดหนักๆ เลยเด้อ จัดไปเลย งวดนี้เลขหน่อยพี่น้อง เจ้ากลับไปกลับมาสลับหัวสลับหางเลยพี่น้องเออ จับเอา 2 มาแล้ว หัว 2 มาแล้วพี่น้อง ข่อยว่า 2 คักๆ พี่น้อง 2 2 2 2 พี่น้อง 2 คักๆ ข้อยดีใจหลาย ดีใจหลายพี่น้อง ดีใจหลาย เลขในดวงใจข้อย ข้อยได้มาตัวนี้แหละพี่น้อง เจ้าจัดไปเลยเด้อ เจ้าจัดไปเลย ขอให้ทุกคนโชคดีพี่น้องเอ้ย ข้อยดีใจหลาย ข้อยดีใจหลาย 2 อีหลีพี่น้อง 2 อีหลี เจ้าจัดไปเลยเด้อ เลข 1 กับเลข 7 คือกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืม จับใส่กันไปนำ 2 พี่น้อง 2 เอ้ย ข้อยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย เลขในดวงใจข้อย เลขข้อยได้มากับตัวนี้แหละพี่น้อง อู้ ข้อยดีใจหลาย 2 มาเต็มๆ 612 พี่น้อง จัดไปอย่าให้เสีย มีนาขายนา มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ จ่งเงินไว้จะกินข้าวได้เลยล่ะค่ะ <laughs> ด้วยความห่วงใยจากชล channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องค่ะ <laughs> แต่เจ้าของช่องชล channel ก็ถูกทุกงวดนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะพี่น้อง ด้วยรักและห่วงใยจากชล channel สุดยอด สุดยอด ขอให้โชคดีนะคะพี่น้องค่ะ ส่วนมื้อนี้กะส่ำนี้ล่ะค่ะ มาลงให้ได้เด้อค่ะเลข เดี๋ยวสิอาบน้ำสวดมนต์ก่อนค่ะพี่น้อง สิสวดมนต์ทุกวันโกนกับวันพระเด้อค่ะพี่น้อง อาทิตย์ละสองเทื่อพี่น้อง ลองเฮ็ดดูเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ชีวิตจะดีขึ้นทันตาเห็นเลย ชีวิตคู่ ครอบครัว การเงิน การงาน ลองเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ดีขึ้นอย่างมาก เต็มๆ พี่น้อง 612 จัดไปเลยหมู่เจ้า เอาให้คักๆ เน้น 1221 นะคะพี่น้อง เน้นเน้น 1221 9559 7227 พี่น้อง เน้นไปเลย ข้อยซื้อตัว